สวัสดีครับพี่น้อง บทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่33ในเทศกาลธรรมดานะครับ ปีพิธีกรรมในศาสนาคริสต์มี34สัปดาห์ในเทศกาลธรรมดานะครับ สัปดาห์นี้33ก็แปลว่าสัปดาห์หน้าเราจะจบแล้วนะครับ สัปดาห์หน้าเราไม่เรียกว่าสัปดาห์ที่34เราเรียกว่าวันสมโภชพระเยซูเจ้ากษัตริย์แห่งสากลจักรวาล ในเมื่อวันอาทิตย์นี้รองสุดท้ายนะครับสัปดาห์ที่33พ่อขึ้นหูเรื่องแบบนี้นะครับ ในการเฝ้าคอยวันของพระเจ้านอกจากจะเป็นคนที่ต้องเคารพยำเกรงพระเจ้าแล้ว เรายังต้องทำหน้าที่ประจำวันของเราอย่างดี เธอบอกเธอเคารพยำเกรงพระเจ้า แต่ชีวิตประจำวันหน้าที่ประจำวันของเธอไม่สนใจเลยครอบครัวเธอทิ้งทิ้งขว้างๆนะครับ นอกจากพระศาสนจักรพยายามให้คริสตชนได้ฟังหนังสือเล่มต่างๆจากพระคัมภีร์ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ พระคัมภีร์ในศาสนาคริสต์เนี่ยนะครับมีทั้งหมด73เล่มนะครับแบ่งเป็นหนังสือภาคพันธสัญญาเดิมคือเขียนก่อนพระเยซูเจ้าเสด็จมาบังเกิดในโลกนี้46เล่ม แล้วก็มีหนังสือที่เขียนหลังจากพระเยซูเจ้าเสด็จมาบังเกิดแล้ว27เล่มรวมเป็น73เล่มนะครับ เวลาเราไปวัดทุกวันอาทิตย์มาฟังพ่อพระคัมภีร์ที่ฉันรักเราจะสังเกตว่าพระศาสนาเนี่ยพยายามให้เราได้ฟังหนังสือมากเล่มที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ไม่อาจจะไม่ครบ73เล่มหรือว่าเล่มละนิดเล่มละหน่อยแต่ว่าก็ให้มากที่สุดนะครับ ในวันอาทิตย์นี้นอกจากจะได้รู้จักกับประกาศกมาลาคีโอ้วันนี้พระศาสนาให้เรามาฟังหนังสือประกาศกมาลาคี ไม่ค่อยเอามาอ่านกันเลยนานๆทีหนึ่งบางทีบางคนอาจจะเป็นครั้งแรกได้ยินด้วยซ้ำไปประกาศกมาลาคีนะครับ นอกนั้นยังได้อ่านเรื่องราวที่เข้ากับบรรยากาศการจะจบปีพิธีกรรมอีกด้วยเพราะสัปดาห์หน้าเราจะจบปีพิธีกรรม บทอ่านที่1วันนี้จึงเอามาจากหนังสือประกาศกมาลาคีนะครับ มาลาคีพูดถึงวันของพระเจ้า การจบปีพิธีกรรมจึงอาจเตือนเราให้คิดถึงวันที่โลกนี้จะจบลงเพราะว่าวันของพระเจ้าสำหรับภาษาพระคัมภีร์วันของพระเจ้าหมายถึงวันที่ พระเจ้าจะเสด็จมาในโลกนี้แล้วจบโลกนี้วันของพระเจ้าวันที่พระองค์จะตัดสินคนชั่วคนดี ประทานความยุติธรรมแก่ทุกคน วันของพระเจ้านะครับหนังสือประกาศกมาลาคีได้พูดถึงวันของพระเจ้าแล้วก็เหมาะสมเพราะว่าเรากำลังจะจบปีพิธีกรรมก็อาจจะคิดได้ว่า บทอ่านนี้เตือนเราว่าวันหนึ่งชีวิตเราก็ต้องจบลงเพราะว่าวันของพระเจ้าจะมาถึง เรามีชีวิตอยู่ถึงวันนั้นไหมไม่รู้แต่วันที่เราตายก็เป็นวันของพระเจ้าเหมือนกันเพราะว่าเราก็จะได้รับการตัดสินจากพระเจ้า ดูสิวันนั้นกำลังจะมาถึงคือวันที่จะลุกไหม้เหมือนเตาอบ แล้วคนอวดดีทั้งหลาย และคนทำชั่วร้ายทุกคน จะเป็นเหมือนซังข้าว วันที่จะมานั้นจะไหม้เขาทั้งหลาย องค์พระผู้เป็นเจ้าจอมจักรวาลตรัส จนไม่มีรากหรือกิ่งก้านเหลืออยู่เลยนะครับ ความอวดดีตรงข้ามกับความเคารพยำเกรงพระเจ้าสองอย่างตรงกันข้ามกันนะครับความอวดดีตรงข้ามกับความเคารพยำเกรงพระเจ้า การเคารพยำเกรงพระเจ้ามิใช่ความหวาดกลัวแต่เป็นความชื่นชมยินดีในพระเจ้านะครับเวลาเราบอกว่าเรามีความเคารพยำเกรงพระเจ้าไม่ได้แปลว่าเรามาหวาดกลัวพระเจ้า พระเยซูเจ้าสอนเราให้เรียกพระเป็นพ่อพระบิดา ของข้าพเจ้าทั้งหลายคริสตชนยินดีที่มีพระเจ้าเป็นบิดาผู้พระทัยดี ในวันสุดท้ายวันของพระเจ้าพระองค์ทรงยุติธรรมในการพิพากษา แต่ก็ทรงเมตตาในการให้อภัย ความอวดดียังตรงข้ามกับความสุภาพถ่อมตน ผู้มีความสุภาพถ่อมตนเป็นคนไม่เหยียดหยามดูแคลนความแตกต่างในชีวิตของผู้ที่ยากจน แต่ให้เกียรติและปฏิบัติต่อเขาอย่างมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน นะครับฉะนั้นวันของพระเจ้าเนี่ย เมื่อจะมาถึงนะครับปรากฏว่ามันมีคำที่เตือนใจเราก็คือความอวดดีตรงข้ามกับความเคารพยำเกรง ความอวดดียังตรงข้ามกับความสุภาพถ่อมตนนะครับความสุภาพถ่อมตนแปลว่าทุกครั้งที่เราเจอคนอื่น เราทำให้เขารู้สึกมีคุณค่าในชีวิต ความไม่สุภาพคือการพบคนอื่นและทำให้คนอื่นรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจต่ำต้อย นะครับเพราะฉะนั้นการสุภาพถ่อมตนคือการให้คนอื่นเขารู้สึกมีคุณค่าในชีวิต แต่สำหรับท่านทั้งหลายที่ยำเกรงนามของเราความเที่ยงธรรมของเราจะขึ้นมาเหมือนดวงอาทิตย์ซึ่งส่องรัศมีรักษาโรคให้หายได้ ที่พ่อพูดคำว่าความอวดดีความสุภาพถ่อมตนก็เพราะว่าในหนังสือของประกาศกมาลาคีในวันนี้มีเขียนว่าแต่สำหรับท่านที่ยำเกรงนามของเรา ความเที่ยงธรรมของเราจะขึ้นมาเหมือนดวงอาทิตย์ ซึ่งส่องรัศมีรักษาโรคให้หายได้ โรคร้ายคือบาป และผลร้ายของบาปที่เกาะกินวิญญาณส่งผลให้เราผิดเพี้ยนไปจากฐานะความเป็นลูก ของพระเจ้า แต่ความเคารพยำเกรงต่อพระเจ้าที่เรามีรักษาและทำให้เราหายเป็นปกติ รอดพ้นไฟในวันของพระเจ้า เดี๋ยวพบกันช่วงที่2ครับ วันของพระเจ้ากำลังจะมาถึง ผู้เคารพยำเกรงพระนามของพระเจ้าจึงจะรอดพ้นพ่อขอถือโอกาสอ่านบทอ่านที่เราจะได้ฟังในวัดนะครับ พระเจ้าจอมโยธาตรัสว่าดูสิ วันนั้นกำลังจะมาถึง คือวันที่จะลุกไหม้เหมือนเตาอบ แล้วคนอวดดีทั้งหลายและคนทำความชั่วร้ายทุกคน จะเป็นเหมือนซังข้าว วันที่จะมานั้นจะไหม้ของทั้งหลาย องค์พระผู้เป็นเจ้าจอมจักรวาลตรัส จนไม่มีรากหรือกิ่งก้านเหลืออยู่เลย แต่สำหรับท่านทั้งหลายที่ยำเกรงนามของเรา ความเที่ยงธรรมของเรา จะขึ้นมาเหมือนดวงอาทิตย์ซึ่งส่องรัศมีรักษาโรคให้หายได้ เราจึงได้พูดถึงความยำเกรงพระเจ้าความสุภาพถ่อมตนนะครับซึ่งตรงข้ามกับความอวดดีคนอวดดีทั้งหลายนะครับจะลุกไหม้เหมือนซังข้าว ในการเฝ้าคอยวันของพระเจ้านอกจากจะเป็นคนที่ต้องเคารพยำเกรงพระเจ้าแล้ว เรายังต้องทำหน้าที่ประจำวันของเราอย่างดีโดยเฉพาะหน้าที่การงานความรัก นักบุญเปาโลในบทอ่านที่2จดหมายถึงชาวเทสโลนิกาบอกกับคริสตชนชาวเทสโลนิกาในยุคนั้นว่าการเฝ้าระวังวันของพระเจ้าหมายถึงวันที่พระเยซูคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งพวกเขาคิดว่าอาจจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ เลยไม่กระตือรือร้นในการทำมาหากิน หรือทำหน้าที่ประจำวันอย่างดี เอาแต่สวดภาวนาโอ้วันของพระเจ้าจะมาแล้วผมสวดภาวนาทั้งวัน ไม่ดูแลครอบครัวไม่เอาใจใส่การงาน วันของพระเจ้าที่จะมาถึง แต่เรากลับไปละทิ้งหน้าที่ประจำวันในการรับผิดชอบครอบครัวนักบุญเปาโลก็เลยต้องเตือนว่าใช่วันของพระเจ้ากำลังจะมาถึง และบางทีพวกคริสตังยุคนั้นยุคแรกๆก็คิดว่ามาเร็วๆเนี่ยเพราะฉะนั้น เราถือศีลกินเจเราศรัทธาเราสวดภาวนาทั้งวันแล้วละเลยการทำหน้าที่ประจำวัน นักบุญเปาโลก็เลยเขียนบอกว่า เมื่อเราอยู่กับท่าน เรายังกำชับท่านว่าถ้าผู้ใด ไม่อยากทำงานก็อย่ากิน แต่เราได้ยินว่าบางท่านดำเนินชีวิตอย่างเกียจคร้าน ไม่ทำงานเลยแต่กลับไปยุ่งเกี่ยวกับธุระของผู้อื่น เรากำชับและเตือนคนเช่นนี้ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า ให้ทำงานอย่างสงบ และหาเลี้ยงชีพด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเอง นะครับ ใช่แล้วล่ะครับเราต้องเตรียมตัวจะออกจากโลกนี้เราต้องเตรียมตัวรับพระเยซูเจ้าจะเสด็จมาวันของพระเจ้าครับ ด้วยการทำหน้าที่ประจำวันอย่างครบถ้วน ดีงามนะครับเสียสละ การสวดภาวนาที่ดีคือการสวดอย่างเป็นธรรมชาติ ของความเป็นคนที่ยังอยู่ในโลกนะครับ เมื่อกี้บอกว่าพอได้ข่าวว่าวันของพระเจ้าจะมาถึงก็เอาแต่สวดภาวนาทำตัวเป็นฤาษี ทำตัวเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็โอ้อยู่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าละทิ้งหน้าที่ประจำวัน แต่การสวดภาวนาที่ดีคือการสวดอย่างเป็นธรรมชาติของความเป็นคนที่ยังต้องอยู่ในโลกนี้ เธอได้ชื่อว่าเธอสวดเก่งแต่เธอต้องเป็นคนสวด เก่งในฐานะที่เธอเป็นคนที่ยังต้องอยู่ในโลกนี้ ยังต้องดูแล ครอบครัวต้องเอาใจใส่สามีต้องเอาใจใส่ภรรยา ต้องดูแลลูกๆเพราะฉะนั้นคนสวดเก่ง คือสวดอย่างเป็นธรรมชาติของความเป็นคนที่ยังอาศัยอยู่ในโลกนี้ แม้แต่ซิสเตอร์หรือนักบวชที่ใช้ชีวิตถวายตัวแด่พระเจ้าอยู่ในอารามปิด หรือที่เราเรียกว่าชีมืด พวกท่านยังต้องทำงานและสวดภาวนาในชีวิตประจำวัน เอาใจใส่ ห่วงใยเสียสละต่อกัน เตือนตนเองว่าจะต้องตาย แต่ก็เอาใจใส่เพื่อนพี่น้องที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน เตือนตัวเองว่าเราต้องตายเตรียมตัวตายทุกวัน แต่พอเตรียมตัวตายแล้วไม่ใช่ว่าไม่สนใจใครเลยก็ยังเอาใจใส่คนที่อยู่ด้วยกัน การเตรียมตัวพบพระเจ้าที่ดีที่สุดคือการกลับใจ ทุกคืนก่อนนอนและตื่นเช้า เริ่มทำความดีให้ดีกว่าเมื่อวานที่ผ่านไป บอกกับพระเป็นเจ้าบอกว่ามีอะไรอีกที่ลูกทำได้ดีกว่านี้แล้วลูกยังไม่ได้ทำโปรดประทานพละกำลังให้ลูกสามารถทำได้ด้วยอันนี้คือการเตรียมตัวตายอย่างดี บทพระวรสารในบุญลูกานะครับ มา บทอ่านที่1มาลาคีเตือนถึงวันพระเจ้าวันของพระเจ้านะครับส่วนนักบุญเปาโลก็เตือนเราบอกว่าวันของพระเจ้าจะมาแต่ไม่ใช่เธอไม่รับผิดชอบหน้าที่ประจำวัน บทพระวรสารของนักบุญลูกานะครับสาระสำคัญของพระวรสารตอนนี้ นักบุญลูกาคงจะจดจำเรื่องราวที่บรรดาอัครสาวก เล่าให้ฟัง ว่าขณะที่พระเยซูเจ้ายังทรงพระชนอยู่กับพวกเขา พระองค์มิได้ให้ความสำคัญกับกำหนดเวลาวันที่โลกจะจบลง นักบุญลูกาไม่ได้เป็นหนึ่งในอัครสาวกทั้ง12คน แต่ท่านเป็นคนเขียนพระวรสารน่าสนใจมากเลยนะครับท่านเป็นลูกศิษย์ของนักบุญเปโตรและหลังจากนั้นก็ไปออกแพร่ธรรมกับนักบุญเปาโล แต่ท่านเขียนพระวรสารหมายถึงว่าท่านเขียนพระประวัติพระเยซูเจ้าในวัยเด็ก เรื่องที่พระเยซูเจ้ายังไม่ออกเทศสอนเช่น ประสูติมาได้8วันก็ทำพิธีเข้าสุนัตเนี่ยนักบุญลูกาเป็นคนบันทึกเอาไว้ ตั้งชื่อลูกชาวยิวลูกคลอดมา8วัน ทำพิธีเข้าสุนัตและตั้งชื่อลูก พอ40วัน แม่พระถือศีลชำระนำพระกุมารไปถวายที่พระวิหารท่านก็เป็นคนเล่าเรื่องนี้อีก พอพระเยซูเจ้าทรงพระชนมายุ12พรรษาไปที่พระวิหารแล้วหายไป3วัน แม่พระกับนักบุญโยเซฟต้องตามหา3วันจึงจะพบ ท่านก็เล่าอีก ท่านไม่ใช่อัครสาวก1ใน12ทำไมท่านเล่าเรื่องเหล่านี้ได้ ก็เพราะว่าท่านเป็นลูกศิษย์ของนักบุญเปโตรนะครับนักบุญเปโตรคงจะได้ยินได้ฟังจากแม่พระนะครับแล้วก็เล่าให้ฟัง แต่ก็อีกครับการที่คนคนหนึ่งเล่าเรื่องต่างๆให้ฟังถ้าเราเป็นคนที่ไม่ใส่ใจ เราเป็นคนที่ไม่สนใจเราก็ปล่อยเรื่องนั้นผ่านเลยไป นักบุญลูกาคงจะเป็นคนฟังสิ่งที่นักบุญเปโตรเล่า แม่พระมีอะไรเล่าให้ฟังก็จดจำไว้ แล้วในบทพระวรสารวันนี้นะครับนักบุญลูกา ได้เล่าสิ่งที่เกิดขึ้นในพระชนมาชีพวัยเด็ก หรือว่าวัยที่พระเยซูวันที่พระเยซูเจ้าออกเทศสอนเรื่องอะไร เดี๋ยวพบกันช่วงที่3ครับ พระชนมชีพในวัยเด็กของพระเยซูเจ้านักบุญลูกาก็เล่า วันนี้นักบุญลูกาซึ่งไม่ใช่อัครสาวกก็คงจะฟังนักบุญเปโตรซึ่งใกล้ชิดกับพระเยซูเจ้าเล่าให้ฟัง ว่ามีคนมาถามเกี่ยวกับว่าโลกนี้มันจะจบลงเมื่อไหร่ ขณะนั้นบางคนให้ข้อสังเกตว่าพระวิหารมีหิน และของถวายตกแต่งอย่างงดงาม พระเยซูเจ้าจึงตรัสว่าสักวันหนึ่งทุกสิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้ จะไม่มีก้อนหินเหลือซ้อนกันอยู่เลย เขาจึงทูลถามพระองค์ว่าพระอาจารย์เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ และจะมีเครื่องหมายใดบอกว่าเหตุการณ์นี้กำลังจะเกิดขึ้น พระองค์ตรัสสอนว่าจงระวังอย่าให้ผู้ใดหลอกลวงท่านได้ หลายคนจะอ้างนามของเราพูดว่าฉันเป็นพระคริสต์ และเวลากำหนดมาถึงแล้ว อย่าตามเขาไป เมื่อท่านทั้งหลายได้ยินข่าวดีเรื่องสงครามและการปฏิวัติ อย่าตกใจ เหตุการณ์เหล่านี้จำเป็นต้องเกิดขึ้นก่อน แต่ยังไม่ถึงวาระสุดท้าย และพระองค์ตรัสกับเขาว่าชาติหนึ่งจะลุกขึ้นต่อสู้กับอีกชาติหนึ่ง อาณาจักรหนึ่งจะลุกขึ้นต่อสู้กับอีกอาณาจักรหนึ่ง แผ่นดินไหวใหญ่หลวงความอดอยากและโรคระบาดจะเกิดขึ้นหลายแห่ง จะมีเหตุการณ์น่าสะพรึงกลัวและเครื่องหมายยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นในท้องฟ้า แต่ก่อนที่เหตุการณ์ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นเขาจะจับกุมท่าน จะเบียดเบียนท่านจะนำท่านไปไต่สวนในศาลาธรรมและจะจองจำท่านในคุก เขาจะนำท่านไปยืนต่อหน้ากษัตริย์และผู้ว่าราชการเพราะนามของเรา และนี่จะเป็นโอกาสให้ท่านเป็นพยานถึงเรา จงตัดสินใจว่าท่านจะไม่หาคำแก้ตัวไว้ก่อน เราจะให้คำพูดและปรีชาญาณแก่ท่าน ซึ่งศัตรูของท่านจะต้านทานหรือโต้แย้งไม่ได้ บิดามารดาพี่น้องและญาติมิตรสหายของท่านจะทรยศต่อท่าน บางท่านจะต้องถูกประหารชีวิตด้วย ท่านทั้งหลายจะเป็นที่เกียดชังของทุกคนเพราะนามของเรา แต่เส้นผมบนศีรษะของท่านจะไม่เสียไปแม้สักเส้นเดียว ด้วยการยืนหยัดมั่นคง ท่านจะรักษาชีวิตของท่านไว้ได้ อย่าหวั่นไหวตามคำทำนายของผู้หลอกลวง จงระวังอย่าให้ผู้ใดหลอกลวงท่านได้ หลายคนจะอ้างนามของเราพูดว่าฉันเป็นพระคริสต์และเวลากำหนดมาถึงแล้ว อย่าตามเขาไป จะมีสงครามเกิดขึ้นก่อนแผ่นดินไหวใหญ่หลวงความอดอยากโรคระบาดมีเครื่องหมายยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นในท้องฟ้า พระเยซูเจ้าไม่ทรงให้ความสำคัญกับกำหนดเวลาว่าเมื่อไหร่มีคนมาถามว่าเมื่อไหร่พระองค์ไม่ให้ความสำคัญ แต่สอนเราให้เป็นคนหัดสังเกตเครื่องหมายแห่งกาลเวลา ทุกวันนี้มีคนบอกกับพ่อนะครับบอกพ่อเราอยู่ใน อวสานตกาลคือยุคสุดท้ายแล้ว มีเรื่องราวเกิดขึ้นต่างๆมากมายก่ายกอง แต่อวสานตกาลของเขาที่เขาบอกกับพ่อเนี่ยหมายความว่าเราอยู่ในยุคที่เราใกล้ชิดกับพระเยซูเจ้ามากที่สุดในยุคนี้ เพราะฉะนั้นเราอย่าหนีจากพระเยซูเจ้าไปยุคนี้เป็นยุคที่เราใกล้ชิดกับพระเยซูเจ้าที่สุด ให้เราสังเกตเครื่องหมายแห่งกาลเวลาที่พระเป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้ชิดเรา ใครบางคนมองเห็นท้องฟ้าสวยหรือมีสีสันแปลกๆทุกวัน แต่บางคนไม่เคยแหงนหน้าขึ้นดูท้องฟ้าเลย ใครบางคนยกกล้องขึ้นถ่ายภาพ และบันทึกธรรมชาติงดงาม แบบที่เราก็ยืนอยู่ตรงนั้นแต่กลับไม่เคยสังเกตเห็นภาพเหล่านี้ในชีวิตประจำวันเลย การสังเกตเครื่องหมายแห่งกาลเวลาเป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝนเหมือนคนหัดถ่ายภาพธรรมชาติ เราต้องเฝ้ามองความเป็นไปของโลกและสังคม และพินิจพิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละวันแต่ละยุคสมัย ด้วยมุมมองของคนที่มีความเชื่อในพระเจ้า อัครสาวกยังจำได้ว่าพระเยซูเจ้าตรัสถึงการเบียดเบียนศาสนา ก็เป็นเครื่องหมายแห่งกาลเวลาอันหนึ่งว่าจะถึงวันของพระเจ้า แต่พระเยซูเจ้าทรงสอนท่าทีรับมือการเบียดเบียนว่าเวลานั้นเป็นโอกาสที่เราจะได้ยืนยันเป็นพยานถึงพระองค์ บางท่านจะต้องถูกประหารชีวิตด้วย ท่านทั้งหลายจะเป็นที่เกียดชังของทุกคนเพราะนามของเรา แต่เส้นผมบนศีรษะของท่านจะไม่เสียไปแม้สักเส้นเดียว ด้วยการยืนหยัดมั่นคง ท่านจะรักษาชีวิตของท่านไว้ได้ เมื่อใช้วันเวลาอย่างดีทุกค่ำเมื่อล้มตัวลงนอนก็หลับอย่างสุขสงบ บนหมอนแห่งมโนธรรมอันสันติ เราไม่ได้คดโกงใครใช่ไหม วันนี้เราได้ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก ยื่นมือออกไปและไม่หดมือกลับมาพร้อมสิ่งของในมือ มอบให้เขาด้วยหรือไม่ ถ้าโลกจะจบลงค่ำนี้ ก็ไม่มีอะไรต้องหวาดกลัว ลูกกราบวอนพระกรุณาเมตตาอภัยบาปที่ลูกกระทำทั้งที่เต็มใจและไม่รู้ตัว ถ้าพระองค์โปรดให้ลูกมีวันพรุ่งนี้ลูกจะทำความดีให้มากยิ่งขึ้น บัดนี้หากเป็นการนอนหลับค่ำคืนสุดท้ายในชีวิต ขอให้ลูกพร้อมได้พบประสบพระองค์ เป็นพระผู้ช่วยให้รอดมีชีวิตใหม่ตลอดนิรันดรด้วยเทอ อาเมน สวัสดีครับ